อืมอืมอืม
พี่หนาว มีคนเขาอยากรู้ว่าพี่จะใช้แป้งอีฟเบอร์03แล้วจะรอดไหม
พี่ก็อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
ผมท้าให้ บับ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  ครึ่งหน้านะ ไม่รอดนะหน้าดูสว่างขึ้นนะพี่ทำเล่นไปดูอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้ มีกระจกแถมด้วยเหรอ
เป็นไง มันมีกระจกอยู่แล้ว
ได้ได้ได้
ทีนี้เขาอยากรู้อีกว่ามันกันน้ำจริงไหม
ก็ไปดิ รออะไรล่ะ
มาสิมาผมจัดให้พี่
อ้าว มา
เออ
เลยมานี่เลยเขาอยากรู้มันกันน้ำจริงไหมนุ่นหันหน้าไปนุ่นหนึ่งสองสามเป็นไง
เออ เออ
ยัง
เป็นไง
อื
โอ้มันแขน
ม
เอาหนึ่งสองสาม
อืมอืมอืม เออเออ
เป็นไง เย็นอากาศร้อนพี่ช่วงนี้ขออีกทีนึงหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เออ
น้ำฉีดแรงๆลูกน้ำฉีดแรงๆยังอยู่ไหม
เออ ยังอยู่
ยังอยู่
แป้งยังอยู่ดูเนี่ย อยู่ไหม
เออ ปับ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 
ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่หลุดว้าวไม่น่าเชื่อแป้งอีฟโดนน้ำไม่หลุด
อีกสักรอบไหมพี่หนาว
ไม่หลุด
เอาไหม ถ้าขนาดนี้ยังไม่เชื่อ ต่อไปเดี๋ยวจะเอาสระน้ำมา แล้วก็
โดนน้ำเหรอ
ใช่กระโดดแล้วก็อยู่นั้นเลย
อุ้ย
นี่อ่ะ
นานๆไปเลย
อุ้ย
รอแป๊บไป
ปะ
ไปไหนอะ
อย่าลืมนะครับทุกคนตอนนี้แป้งอีฟมีโปรโมชั่นอยู่นะครับทุกคนซื้อ1แถม1